ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ออกไปเพียง สี่สิบห้า กิโลเมตร ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่ที่หนึ่ง ที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด มีป่าไม้ ภูเขา สายหมอก และอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี ที่ที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือ สะเมิงใต้ เราตั้งใจตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาชมความงดงามของพระธาตุดอยนก ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ท่ามกลางทะเลหมอก และยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญของคนสะเมิงใต้อีกด้วย
พระธาตุที่นี่นะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาเล่ากันว่าแต่ก่อนเนี่ยที่เนี่ยจะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เนาะมันก็จะมีฝูงนกอะค่ะมาอยู่อาศัยกันเป็นจำนวนมากเลย เสร็จแล้วคราวนี้ในคืนวันเพ็ญชาวบ้านนะคะเขาก็จะเห็นเหมือนเหมือนมีคนอะมาเปิดไฟไว้ ที่นี่ก็คือจะสว่างทั้งดอยเลย แต่ที่เนี่ยอยู่บนดอยมันไม่มีไฟฟ้า ต่อมาเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าแกนนำชาวบ้านเนาะก็มีความคิดที่ว่าเราก็ควรจะสร้างพระธาตุมาเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสักการะบูชากราบไหว้กัน ก็เลยได้ช่วยกันค่ะสร้างพระธาตุขึ้นมา จึงเป็นที่มาของพระธาตุดอยนกค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะ วันนี้เราตื่นเช้ามากๆเลย เพื่อที่จะมาดูทะเลหมอกค่ะ แล้วเราก็เห็นแล้วนะคะ ตอนนี้ บางทีอ่ะเราดูผ่านกล้องอ่ะ มันอาจจะแบบไม่ไม่สมจริงเท่า คืออยากให้มาสัมผัสจริงๆว่ามันสวยมาก ซึ่งทางจะมาที่นี่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องใช้ความชำนาญพอสมควรเลย เพราะว่าทางเนี่ยแคบแล้วก็ชันมากๆเลย แต่อย่าเพิ่งท้อนะคะ พอมาถึงเนี่ยต้องบอกเลยว่าความรู้สึกนะว่าถ้าเรามาตั้งแต่เช้าอ่ะแล้วเราเจออะไรแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการเริ่มวันใหม่ที่ดีมากๆเลย ถ้าสังเกตให้ดีๆนะคะ ที่นี่นะคะเขาจะมีการบวชต้นไม้กันค่ะ คือที่เนี่ยไม่มีการตัดต้นไม้เลย สังเกตว่าลานตรงนี้นะคะ เป็นลานที่กว้างแต่ต้นไม้ทุกต้นยังอยู่นะคะนี่นะคะ คือมันเป็นพิธีกรรมทางเหนือค่ะ ที่เราจะให้ความเคารพกับต้นไม้นะคะ มันเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้ค่ะ เพื่อไม่ให้คนเนี่ยมาตัดต้นไม้อะไรประมาณนี้เนาะ
ซึ่งใกล้ๆกับพระธาตุดอยนกก็ยังมีสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่เราอยากจะพาทุกคนไป ซึ่งที่นี่นะคะก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของสะเมิงใต้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือถ้ำหลวงแม่สาบนั่นเองค่ะ
ซึ่งจากพระธาตุดอยนกเมื่อกี้ค่ะ ก็ใช้เวลาเดินทางแบบไม่กี่นาทีนะคะ ก็มาถึงถ้ำหลวงแล้ว ซึ่งที่เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของตำบลสะเมิงใต้เลยนะคะ เข้าไปข้างใน
ซึ่งเวลาเราเข้าไปในถ้ำนะคะ ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยเป็นผู้นำทางให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็ยังมีน้องหมาคอยเดินไปกับเราทุกที่เลยค่ะ <laughs> ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะอธิบายกฎและข้อห้ามให้ฟังก่อนเข้าไปข้างใน พร้อมกับให้ความรู้เราตลอดทางเลย หลังจากที่ได้ชื่นชมความสวยงามของถ้ำหลวงแม่สาบกันแล้ว เราก็อยากจะพาทุกคนไปรู้จักวิถีชีวิตของคนสะเมิงใต้กันบ้าง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในชุมชนนะคะ ซึ่งที่เนี่ยค่ะ ตอนที่เรามาเนี่ยก็คือจะเจอทุ่งนาเยอะมาก ต้องบอกเลยว่าอากาศที่เนี่ยดีมากคือลมโกรกอากาศสบาย เย็นสดชื่น มีความเป็นธรรมชาติสูง ชาวบ้านที่เนี่ยคือส่วนมากเนาะประกอบอาชีพเกษตรกรรมกัน แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์กันด้วยอืม
และความที่น่าสนใจก็คือ แต่ละบ้านก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวเป็นของตัวเองด้วย แทบจะไม่ต้องออกไปซื้อของจากข้างนอกเลย
สมุนไพรของเราจะปลูกในบ้านนะครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งปลอดปลอดจากสารเคมี แล้วก็สามารถเอามาใช้ได้ง่าย อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ขมิ้น เนี่ยๆใบยาวๆครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ข่าครับ
อืมเป็นพืชผักสวนครัวนั่นเอง
ใช่ครับ
นอกจากนี้ยังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายด้วยนะ โดยมีโครงการ U2T มาช่วยสอนและพัฒนาทักษะอาชีพให้คนในชุมชน เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจหลายตัวเลยค่ะ ก่อนกลับเราก็ได้แวะเข้ามาที่วัดแสนตอง ซึ่งคนในชุมชนเล่าว่าในอดีตมีการรวบรวมทรัพย์สินมีค่า เครื่องประดับต่างๆ เพื่อนำมาสร้างพระพุทธรูป พอรวบรวมมาแล้วชาวบ้านก็เห็นว่ามันเยอะมาก รวมกันเป็นแสน เลยเป็นที่มาของชื่อวัดแสนตองนั่นเองค่ะ
ทุกวันนี้เราอยู่ในเมืองเนาะเราใช้ชีวิตไม่ได้สัมผัสอะไรแบบนี้มานานพอสมควร วันนี้เราคือเราออกมาเพื่อที่จะสัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็ขอบอกเลยว่าตอนนี้มันรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราได้พักมันสงบแล้วก็มันรู้สึกแบบอิ่มอะอิ่มใจมากๆเลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงนึกถึงภาพไร่สตรอเบอรี่ ทุ่งข้าว หรือทุ่งดอกเก๊กฮวยกันใช่ไหมคะ พอได้มาเที่ยวครั้งนี้ก็ทำให้ภาพจำความเป็นสะเมิงใต้แบบเดิมของเราเปลี่ยนไปเลยค่ะ ต้องขอบคุณโครงการ U2T ที่ช่วยพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวและผลิตภัณฑ์ในชุมชน และที่สำคัญคือการที่ทำให้เราได้รู้จักกับสะเมิงใต้ในมุมมองอื่นๆ ที่มีความน่าสนใจซ่อนอยู่ และรอให้ทุกคนออกเดินทางมาพบเจอ
For the taking.